ใครโยน ก้อนหินใส่กระจก
อ๋อ
นี่กระจกด้านข้างนี่แตกหมดเลยน่ะ
บ่ บ่ อ๋อมัวไปนอกเลยเนาะ
อืมไปดูอ่ะ
อ๋อมือมีอะไรโดโยนใส่กระจกบ่
หึ ไม่ไม่รู้เลย
นี่ก็ มัวปีนั้นเนี่ยฮะ
แต่ได้ยินเสียงตุ๊บกระจกทางนั้น
นี่ว่าเรา เราไปสอน อ่าก็กินเนาะจอตัวยังหน้านี่ ฮะ
โอ้เรื่องเจ๊เจ๊นักมอรัน
อืม
ลุงนั่นคุยคงเย่แบบ
อ
วิ่งเชยืเนี่ยนะ
ม ไอ้โว้ยเกิดยังหน้าบ่เนี่ย
ปรับกี่หอยถ่าลุงขับช้าช้า
ใบตัวอยากจะนับเองนมกันเองเนาะ
โยไปเด
เคลื่อนกันเกี้ยเนาะ
เรื่องเจ๊
เออมา
เขาแล้วขับช้าอย่าปักขับเร็ว
กระเจี๊ยบกันเองกระเจี๊ยบไปจ่อโตเรียบเรียบเนี่ย เดิมเชื่อฟัง
โอ้ยจะ
อืม
เรื่องโมกรวง
อืม
โอ้ยทางรับ
หมดน้ำแนวมาปีขนาดเนี่ย
ตามโมปีช่วยถาไอ้ ย่องถา
พยางตัวเต้
โอ้ยตัวนี้เพื่อนพุงหอย
อืมหนึ่งรอบตอนนั้นเนี่ย โอ้รถสี่เกตเด้อบาทดิ สองเจ็ดหกเจ็ดบอใบไม้สอนสี่สี่เกตหนึ่งเตาน้าเนี่ย
บอกเขาแล้วนะพี่อย่าไป
อมหนึ่งเตาหน้าอมนี่ หนึ่งเตาหน้าเนี่ย ตัวภูมิสบาย อ๋อ
อ่ามันจ่อเลยเนาะ
โอ้นี่ก็ไม่
ไรยรถไทยมั้ง
โอ้เลิงแฮบัด
โอ้ย โอ้อะไรบานาโน่
อืมโอ้เลิงเองโอ้เลิงเอง
เต้แล้วก็ แต่ก็แม่นสได้จอดักรถอมน่ะ
อืม
แตกหมดเลยน่ะกระจกด้านซ้ายนั่นน่ะ
เลยไปเลยไป ไม่เล็กไม่เล็กเอาพักผ่อนก่อน อืม อยู่ภูมิสบายครับลงอยู่ภูมิภูมิสบายเนาะอมเนาะ
แรงเนาะ
หกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
สอง
ลงอยู่ภูมิสวาย
เออ ก็ได้จะนับแต่บาทก็ได้แต่เนาะอม
เนาะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอ๋อปลอดภัยแล้วครับ
ครับยนต์เก่งแบบเตียบ
ดีที่ มันลงไปแล้วมันครูดต้นไม้ไปครับ
ไทยดันหน่อยเล็ด
อืม
อืมดีที่ไม่คว่ำนะ
ถ้าหักขึ้นมันก็ซ้ำเลย
เวจอเออเวเรียบ
แต่ไม่กล้าหักขึ้น อย่าง นี้นะ
Rồi bơi lôi đây theo sơ pian rồi
โอ้เปิดทะเบียนเออนี่ก็จะกระจกเหมือน
sơ pian này chú nó.
ไหน โอเคปลอดภัยครับปลอดภัยให้ลุงปลอดภัยนะครับ แค่นู่นแกลงข้างไหนไม่รู้เนี่ยโอ้ลงตะแคงลงธรรมดาครับ ตะแคงลงธรรมดาครับพอดีผ่านมาอันนี้เส้นบ้านขยองแรงเวกนะครับตรง เลยตรงทางเข้าเขื่อนตะทีบมาหน่อยหนึ่งนะครับผมก็ลงไม่แรงครับโอ้ลงธรรมดาเองครับนี่ลงธรรมดาไปครับตุ้มเลยครับโอ้ตะแคงลงอยู่ครับตะแคงลงอยู่ โอเคลุงปลอดภัยครับลุงปลอดภัยมาสองคนครับมีผู้โดยสารสองคนครับผม ครับ นี่ครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็ พี่น้องเราก็ช่วยกันลึงขึ้นนะครับผม ครับไม่มีอะไรครับปลอดภัยครับลุงแกปลอดภัยแกยัง ลุกมาคุยได้ครับผมอันนี้คนหาเห็ดนะครับคนหาเห็ดครับผม ก็ใครมาผ่านตรงนี้มาช่วยกันดึงก็ขึ้นมาบ้างนี่เยอะแยะแล้วเนี่ย โอเคครับนี่หลายคนแล้วเนี่ย โอ้เราถ่ายมาแล้วโอเคครับผมโอเคครับสวัสดี